คนที่คุณกำลังจะได้พบเจอเร็วๆนี้เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Justice พลังงานของคนราศีตุล The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่เด็ดขาด ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา คำไหนคำนั้น มีอิสระไม่ผูกมัด อยู่กับปัจจุบันมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความพยายาม มีความอดทน สู้มาด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่ยอมแพ้นะคะ แม้ว่าจะเหนื่อยยากขนาดไหนก็ตาม แม้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม คุณพร้อมฝ่าฟัน พร้อมเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะ move on นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ เร็วๆนี้คือใคร คุณจะได้พบเจอกับใครนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้พบเจอกับใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hermit พลังงานของคนราศีกัน สีดาพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ อาจจะเป็นคนโสดนะคะ คุณมี The Fool เนาะก็เป็นอิสระไม่ผูกมัด เขามี The Hermit นะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่รักสันโดษอยู่คนเดียวไม่ค่อยสุงสิงกับใคร โสดมาสักพัก โสดมายาวๆแล้วนะคะ แต่หากว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้ก็คือต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ อาจจะเป็นคนเคยคบเคยคุยแล้วก็เลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป ต่างคนต่างโสดแล้วก็วนเวียนกลับมาหากันใหม่ก็ได้นะคะ มีพลังงานของการเว้นว่างนะคะ หากว่าคุณไม่มีคนเก่าก็เป็นพลังงานของเขาที่อยู่คนเดียวมาสักพัก เว้นว่างจากคนรู้ใจมาสักพักแล้วนะคะ ใช้ชีวิตตามลำพังนะคะ มีแต่งานกับงานแล้วก็สร้างฐานะ ตอนนี้อยากพบเจอใครสักคน คนที่จะสร้างครอบครัวร่วมชีวิตไปด้วยกันนั่นเองนะคะ อีกนานไหมคุณกับเขาจะได้พบเจอกันนะคะ แล้วก็มาพบเจอกันเพื่ออะไรนะคะ คุณกับเขาจะได้มาพบเจอกันเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็อีกนานไหม ห้าถ้วยนะคะ มีเรื่องราวที่ฝังใจนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ฝังอยู่ในใจนะคะ ไม่ลืมเลือน ความรัก ครอบครัว ความผูกพัน คนที่รักนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ สู้ทั้งหัวใจของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะ หัวใจยังคงมั่นคงนะคะ แล้วก็อยากกลับมารักนะคะ มีเกณฑ์ว่าน่าจะรู้จักกันมาก่อนแล้วแน่เลยนะคะ มีเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ เรื่องราวในอดีตที่ยังคงฝังใจไม่เคยลืมนะคะ ยังคงรัก ยังคงผูกพัน เคยเป็นคนรัก อยากกลับมารัก ต่อสู้กับความกลัว ความไม่พร้อมที่มีอยู่ในใจตัวเองนะคะ จนวันหนึ่งที่พร้อม หัวใจเข้มแข็ง แล้วก็การเงินไม่ติดขัด มีความเหมาะสม มีความคู่ควรกับคุณ ก็เลยอยากกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ หากก่อนหน้านี้คุณเคยคบเคยคุยกับใคร เงียบหายจากกันไป ให้อิสระต่อกันนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้ว คนที่จะวนเวียนมาหาคุณอีกครั้ง มีเกณฑ์จะเป็นเขา เพราะว่าเรื่องราวในอดีต ความรักในอดีตยังคงฝังใจไม่ลืมเลือน ความรักความผูกพันที่มีในหัวใจนะคะ ยังอยากกลับมา ยังอยากให้คนรัก คนที่เขาจะร่วมชีวิตด้วย หรือว่าจะสร้างครอบครัวด้วย ยังอยากให้เป็นคุณนะคะ อยากกลับมาแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างอนาคตไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวเขาอาจจะไม่พร้อมด้วยทั้งด้านการงานการเงิน ความมั่นคงในชีวิต แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าจะพร้อมแล้วนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ถึงความเหมาะสมความคู่ควรที่มีให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากกลับมาหาคุณ มาเพื่อมอบความรัก มาเพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีให้กับคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ